สวัสดีค่ะครูนุชนะคะ วันนี้นะคะครูนุชมาแจกความรู้ฟรีๆนะคะ กับหลักการเมื่อไหร่จะใช้ is am are นะคะ verb to be นั่นเอง หรือว่าเมื่อไหร่จะใช้ do does หรือ verb to do นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นไม่ต้องตกใจนะคะครูนุชเคยงงมาก่อนเหมือนกันนะคะ กว่าจะหาหลักการเจอได้เนี่ยก็ภาษาไทยมันไม่มีนะคะ มันใช้แบบเดียวกันหมดเลย แต่ว่าพอเป็นภาษาอังกฤษปั๊บมันต้องแบ่งกันใช้นิดนึงนะคะ ไปกันเลยนะคะ is am are ใช้เมื่อไหร่นะคะ เราแบ่งเป็นตอนๆนะคะ วันนี้ตอนแรกนะคะ is am are ใช้อธิบายนะคะ ใครมีกระดาษเอามาจดนะคะ อธิบายอยู่ สาม รายการนะคะ รายการแรกก็คือว่าอธิบายเกี่ยวกับสี รูปร่าง แล้วก็คุณสมบัตินั่นเอง ถ้าเราพูดถึงสีเราใช้ is am are นะคะ อันนี้ก็คือพูดในรูปของปัจจุบันใช้ present tense นะคะ แล้วพูดถึงรูปร่างก็ต้องใช้ is am are นะคะ พูดถึงคุณสมบัติก็คือหมวดคุณสมบัติเนี่ยจะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะแตกออกไปเป็นตัวอย่างนิดนึงนะคะ คุณสมบัติก็ใช้ is am are นะคะ สีอย่างเช่น it is red นะคะ มันเป็นสีแดง หรือ is your car red is your car red ก็คือรถของคุณสีแดงใช่ไหม ปกติ your car is red เป็นประโยคบอกเล่า ถ้าเราอยากให้เป็นว่าไหมใช่ไหม เราก็เอา is มาไว้ข้างหน้า is your car red นะคะ นี่พูดถึงสีใช้ is am are ไม่ใช่ does your car red อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ do does ไว้ใช้เกี่ยวกับการกระทำทำนู่นทำนี่นะคะ is ใช้เกี่ยวกับสีไปและหมวดแรกนะคะ รูปร่างนะคะได้ สูง ต่ำ ใหญ่ เล็ก ผอมบาง รูปร่างทุกสิ่งอย่างได้เลยนะคะออย่างเช่น my dog is fat สุนัขของฉันอ้วนจ้ำม่ำหรืออะไรเงี้ย chubby ก็ได้ chubby ก็เป็นภาษาพูดแบบวัยรุ่นนิดนึงนะคะ chubby ก็คือจ้ำม่ำนั่นเองนะคะ Is your dog fat? สุนัขของคุณแบบอ้วนไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ใช้เกี่ยวกับรูปร่าง รูปร่างยังมีหลายอย่างนะคะ สูงต่ำอะไรแบบเนี้ยหลายหลายอีกหลายอันนะคะ ใหญ่เตี้ยหรือว่าผิวขรุขระพื้นสัมผัสเป็นยังไง อันนั้นคืออธิบายนะคะ รูปร่างผิวสัมผัสได้นะคะ ใช้ is am are นะคะ ใช้ verb to be นั่นเองนะคะ หมวดที่ สาม ก็คือหมวดเกี่ยวกับคุณสมบัติ อันนี้หลายคนงงนะคะ คุณก็เคยงงมาก่อน คุณสมบัติเกี่ยวกับอะไร นึกถึงง่ายๆ คุณสมบัติมีทั้งปริมาณทั้งคุณภาพนะคะ ถ้าปริมาณก็เป็น quantity อย่างเช่นสี่ห้าหกอันบ่งบอกว่ามันกี่อันกี่อันนะคะ เป็นจำนวนนั่นเอง กับอีกอันนึงเป็นคุณภาพคำว่าคุณภาพของคุณสมบัติในที่นี้หมายถึงนึกถึงคุณภาพอะคุณภาพดีคุณภาพเลว ดีเลว แย่ น่ารัก น่าเกลียด อะไรอีกอะอืมคุณสมบัติต่างๆ ขยัน เออ อดทน คุณสมบัติทุกสิ่งอย่าง อันนี้ไม่ได้เปรียบเป็นเกี่ยวกับการกระทำแต่ว่าเป็นคุณสมบัติประจำตัวของสิ่งสิ่งนั้น เวลาอธิบายคุณสมบัติให้ใช้ is am are นะคะ อย่างเช่น um, is your car nice? รถของคุณเนี่ยดีไหม หรือว่า is your car expensive? รถของคุณเนี่ยแพงหรือเปล่านะคะ ถ้ามันแพงก็บอกว่า yes, it is expensive. It is expensive แปลว่าใช่ มันแพงเห็นไหมพูดถึงคุณสมบัติ คุณสมบัติแตกได้หลายแขนงมากๆนะคะ ก็ให้จำไว้ว่าถ้าขยายความบางอย่าง คุณสมบัติบางอย่างใช้ is am are เลยนะคะ อีกหมวดหนึ่งของอีกอันคือเกี่ยวกับอาการต่างๆ อาการเนี้ยมามาพ่วงกัน มันไม่เหมือนภาษาไทยเนาะอย่างเช่น ฉันหิว เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหิวหรือโกรธอ่ะมันเป็นการกระทำเพราะฉัน action แต่จริงๆแล้วหิวหรือโกรธเนี่ยเป็นอาการอย่างหนึ่งอาการอารมณ์นั่นเองนะคะ พวกอาการอารมณ์ต่างๆนะคะ ใช้ is am are เลยนะคะไม่ใช่อาการเกี่ยวกับป่วยนะคะ อาการเกี่ยวกับป่วยใช้ว่าเรามีอาการอย่างนั้นต้องบอก I have ถ้าเกิดว่าฉันมีอาการปวดหัว I have a headache นะคะ I have a headache นะคะ อันนั้นเป็นอาการป่วยใช้ have นะคะ I have บางอย่าง ฉันมีอาการบางอย่าง แต่อาการในที่นี้ที่ครูนุชแนะนำว่าให้จำเอาไว้ก็คืออาการอารมณ์นั่นเอง โกรธ หิว โมโห เบื่อ นะคะ รู้สึกเบื่อ รู้สึกน่าเบื่อ อย่างเงี้ยใช้คู่กับ is am are ได้เลย อย่างเช่น um, I am bored ฉันรู้สึกเบื่อนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า it is boring มันน่าเบื่อนะคะ ไอ้ bored กับ boring เดี๋ยวเราค่อยไปดูลึกอีกทีหนึ่งนะคะ วิธีการใช้อธิบายความรู้สึกหรือว่าจานไหนใช้เป็นรู้สึกเบื่อหรือไหนน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดใช้บ่อยๆ เราก็จำได้โดยที่จริงๆ แล้วภาษาอังกฤษอะมันไม่ต้องมานั่งจำว่าจะพูดอย่างนี้ต้องพูดยังไง แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเลย เลยแล้วเราก็ไม่ได้เสพสื่อด้วย เราก็เลยไม่ชิน เราก็เลยต้องมานั่งท่องว่า ถ้ารู้สึกนะให้ใช้เป็นเติม ed นะ เป็น past participle หรือช่อง สาม แต่ว่าถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างมันน่าเบื่อ น่าตื่นเต้น น่าเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยให้ใช้เป็น ing เราก็เลยต้องมาท่อง แต่ถ้าเกิดเราเอาไปใช้เลยเราจะจำได้นะคะ ก็สรุปคร่าวๆนะคะ เป็นว่าถ้าเกิดจะใช้ is am are ก็ สาม หมวดนะคะ สี รูปร่าง แล้วก็คุณสมบัติ คุณสมบัติแตกออกไปอีกไปเป็นปริมาณกับคุณภาพนะคะ ลองไปฝึกใช้ดูนะคะ ส่วน do ล่ะคะ do ใช้เป็นกริยาช่วยนะคะในการช่วยอะไรช่วยทำให้ประโยคมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจริงๆ ในภาษาไทยมันไม่เห็นมีอะไรต้องช่วยเลยก็พูดไปเลย แต่ในที่นี้คือช่วยในประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถามนึกง่ายๆ เอาไว้แต่งประโยคเพิ่มเข้าไปในประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถามนะคะ อย่างเช่นกิน I eat ไม่กิน I don't eat ไม่ใช่ I am not eat ไม่เอานะคะ หล่อนไม่กิน she doesn't eat หล่อนไม่กินสิ่งนี้ หล่อนหล่อนไม่ชอบสิ่งนี้ หล่อนไม่กินสิ่งนี้ she doesn't eat ไม่ใช่ she isn't eat ไม่เอานะคะ ถ้าเกี่ยวกับการกระทำกินเดินวิ่งเล่นนอนนู่นนี่นั่นใช้ do กับ does นะคะ ใช้ does เมื่อเราพูดถึงแค่คนคนเดียวนะคะ he คนเดียว she คนเดียว it คนเดียว หรือ Mary คนเดียว หรือว่า John คนเดียว พูดถึง John คนเดียวใช่ไหมคะ John doesn't eat นะคะ John doesn't eat อย่างนี้นะคะ ถ้าฉันไม่ฉันไม่กินล่ะ I don't eat นะคะ แบ่งให้ถูกนะคะ is am are ใช้อธิบายเกี่ยวกับสีรูปร่างคุณสมบัติ อันนี้ก็คือ part แรกนะคะ ส่วน do does ใช้ในการเกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะต้องระวังก็คือคำศัพท์ในหมวดของอาการต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ ใช้คู่กับ is am are นะคะ โอเค ไว้เจอกัน part หน้าค่ะ